ตอนนี้เราอยู่กับอินทผลัมสายพันธุ์สีแดงน้องใหม่นะคะโคไนซี่ และสายพันธุ์โคไนซี่นะคะแน่นอนก็ยังเป็นต้นพันธุ์มาจากต้นพันธุ์เพาะเนื้อเยื่ออีกเช่นเคยนะคะต้นที่เรายืนอยู่นี่มาจากแลบไหนคะอิหร่าน
อิหร่านค่ะ
ลานานั่นเองนะคะซึ่งปีนี้แลบนี้ดังมากๆเลยในเรื่องของความดกรสชาติดีแล้วก็ออกต้นฤดูด้วยต้นนี้เก็บไปแล้วเจ็ดจันก็ยังเหลือจันนี้ความจริงก็เก็บได้แล้วแหละแต่เก็บไว้ไว้ถ่ายรูปก่อนนะคะโคไนซี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีข้อดีมากๆในการออกต้นฤดูเป็นสายพันธุ์เบาสายพันธุ์เบาก็คือมันเป็นทวายอ่ะมันออกได้ทั้งปีเลยค่ะ
ออกเรื่อย
ออกทั้งปีหมายถึงปีหนึ่งออกกี่รอบ
ปีหนึ่งก็คือทุกๆ
พอ
สี่ห้า เดือนอ่ะก็ออกใหม่เลย
ใช่พอพอชุดนี้หมดนะก็จะมีแทงใหม่พอเราตัด
ก็ออกมาเรื่อยๆ
ต้นเดียวกันเนี่ยนะแล้วอย่างนี้ต้นนี้เนี่ยอายุประมาณสักกี่ปีครับพี่
ใช่ ต้นนี้ก็สี่ปีเหมือนกันค่ะ
สี่ปี
ในรอบหนึ่งปีเนี้ยต้นนี้มันให้ผลผลิตประมาณกี่กิโลครับ
รอบนี้อย่างเดียวนะ
กิโลละ ยี่สิบกว่าจัน
ยี่สิบพอดีจันละเจ็ดโล
เจ็ด เจ็ดโลยี่สิบก็ประมาณร้อยสี่สิบโลประมาณนั้น
ต้นเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นร้อยสี่สิบโล ที่เรารู้เพราะว่าอะไรป่ะอย่างที่บอกเจ็ดจันเราตัดไปแล้ว
เจ็ดจันตัดทีเดียวไปเลยเจ็ดจันก็เลย
อืมเราตัดไปแล้วไงก็เลยรู้อ๋อต้องบอกไปก่อนนะสายสีแดงนะโคเนซี่อันนี้โคเนซี่นะคะมันต้องเก็บค้ำๆเข้มๆแบบนี้นะคะแล้วลูกมันต้องแบบสมบูรณ์แน่นๆแบบนี้เลย
จุดเด่นของสายพันธุ์นี้คือยังไงอะครับพี่
สีแดงเข้มหวานแหลมออกต้นฤดูเก็บได้ก่อนใครเพื่อนเลย
รสชาติของโคแนนซี่นี่มันแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นยังไงอะครับ
หวานเข้มหวานแหลม
เขาเข้มแหลม ตาลปี๊บถ้าเขา
เหมือนน้ำตาลปี๊บ
ใช่ถ้าพวกเบมเนี่ยจะหวานนุ่ม
ฝาดไหมฝาดไหม
ทุกสายพันธุ์ก็จะมีติดฝาดนิดหน่อยนอกจากเบมก็จะเล็กน้อยแต่มันความหวานนั่นน่ะกลืนหมดเลยค่ะ
อืม
โคเนซี่นะจริงๆแล้วโคเนซี่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของความฝาดถ้าเกิดว่าคุณไปเจอสวนที่เก็บไม่ดีเราเราจะข้าม point นี้ไปไม่ได้เลยแต่ต้องบอกว่าอยากให้มาชิมที่สวนเราก่อนก่อนที่จะตัดสินว่าว่ามันไม่ดีนะแต่โคเนซี่นี่ยอมรับจริงๆว่าปราบเซียนเพราะว่าเจ้าของสวนบางคนยังไม่เข้าใจในเรื่องของการเก็บแก่บางคนคิดว่าเฮ้ยแดงๆเรื่อยๆก็เก็บได้นี่ต้องดูนะแบบนี้คือต้องเอาออกนะคะมันต้องเก็บเป็นสีเข้มแบบนี้นี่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 เข้มแบบนี้เท่านั้น
ถูก
และราคาตลาดสำหรับโคแนนซี่ปีนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อต้องบอกอย่างนี้นะคะโคเนซี่กับบาฮีเหลืองเนาะถือว่าเป็นพันธุ์มาตรฐานต้นๆที่ที่ที่เริ่มมีการปลูกผลสดในบ้านเราด้วยมันออกก่อนมันต้นฤดูจะว่ามันเท่ากับบาฮีเลยก็ไม่ได้ราคามันยังดีกว่าราคาขายปลีกก็สี่ห้าร้อยหกร้อยนอกฤดูก็หกร้อยถ้าราคาในฤดูตอนนี้ก็ประมาณสี่ร้อยราคาขายปลีกกันนะคะสี่ร้อย
ถ้าเป็นสีแดง ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบประมาณนั้น
ประเทศเพื่อนบ้านเรามีปลูกไหมครับสายพันธุ์นี้
นะตอนนี้ต้องบอกว่ามีเริ่มมีแล้วค่ะแต่ถ้าจะเทียบเท่าผลผลิตและคุณภาพยังไม่ได้เท่าบ้านเราปีที่ผ่านๆมาก็ยังเป็นเราที่ส่งออกไปให้ประเทศเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะอินทผลัมผลสดณตอนนี้ประเทศไทยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งเวลาต่างชาติที่ search ข้อมูลเกี่ยวกับอินทผลัมผลสดนะคะตรงมาที่เมืองไทยเลยเหตุผลเพราะอะไรในสองเดือนที่ผ่านมาที่พี่มาทำตลาดต้นมากขึ้นตลาดปลีกมากขึ้นพี่ได้ดีลกับต่างประเทศในภูมิภาคบ้านเราหลายประเทศเกาหลีเวียดนามกัมพูชาจีนตอนนี้นะคะที่ติดต่อเราเข้ามาแล้วก็ทำโปรเจกต์ร่วมกันเกาหลีเนี่ยทางรัฐบาลเขากำลังลงทุนให้ในเรื่องของการทำโดมและในการปลูกพืชนะคะก็จะเป็นตัวนั้นเหมือนกับจีนเลยที่จะพัฒนาชายขอบในทาง ฝั่งทะเลทราย มีการดิวแล้วก็ทำโปรเจกต์ร่วมกัน พี่ขอบอกไว้เลยว่าโอกาสในประเทศไทยนะคะ ถ้าเรายังทำพืชตัวเนี้ยหรือว่าเราเปลี่ยนเกษตรเชิงเดี่ยว ทั้งปลูกอ้อยปลูกมัน ซึ่งพวกเราอ่ะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ปลูกอ้อยปลูกมันมาก่อนอย่างเดียว แล้วเราแค่แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งอัตราส่วนหนึ่งต่อสามสิบเลยนะคะ เราแค่แบ่งในส่วนนั้นเข้ามาทำอินทผลัมเราสามารถทำรายได้ได้ใกล้เคียงกันกับในแปลงใหญ่ แต่ว่าคุณภาพของอินทผลัมผลสดเราอ่ะก็ยังแบบทำได้อันดับ top ของประเทศ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเราทำได้อย่างไร ในขณะที่คนอื่นบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันทำยาก คุณลองเข้ามาดูงานกับเราก่อน หรือว่ามาฟังจากเกษตรกรตัวจริงอย่างอย่างพวกเราก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจได้
แล้วเพื่อนบ้านเราเนี่ยพม่าลาวเวียดนามเนี่ยถ้าไม่นับไทยนะลองลงมาเนี่ยประเทศไหนที่ปลูกอินทผลัมเราได้ดีบ้างพี่ที่มีลูกค้าพี่สั่งต้นพันธุ์ไปอ่ะ
อืม เพิ่งจะปลูกไง
จะเริ่มเริ่มค่ะ
กลับย้อนไปเขาจะเหมือนไทยเมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้ว ปีนี้เป็นเพิ่งจะปีแรกที่เริ่มมีต้นพันธุ์ชุดแรกให้ผลผลิตที่เวียดนามจะเริ่มมีที่เป็นเนื้อเยื่อเยอะ แต่กัมพูชาเนี่ยกับอินโดก่อนให้สองประเทศนี้ที่หลงผิดเอาต้นเพาะเมล็ดไปเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นมันจะไป generation แรกเหมือนเราอะที่เคยดู pain point อะว่าเฮ้ยเอาต้นพวกนี้ไป เรามองเห็นว่าเอ้ยผลดีผลสวยเนาะเอาต้นเพาะเมล็ดไปเต็มเลย แต่พอผลออกมามันจะไม่ได้รสชาติแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยเปลี่ยนอย่างเมื่อปีที่แล้วก็มีการสั่งเข้าต้นพันธุ์เข้าไปค่อนข้างเยอะนั่นหมายความว่าเมื่อเมื่อต้นพันธุ์เข้าไปใหม่เขาต้องใช้เวลาอีกสามปีกว่าจะได้ผลผลิตขึ้นมาแล้วในสามปีหลังจากนั้นเขาต้องเรียนรู้ในการดูแลก่อนเพื่อจะทำยังไงให้ได้ผลมีคุณภาพเราใช้เวลาสิบปีเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปก็ สามสี่ ปีที่เขาเริ่มพี่ให้เวลาเขาอีกห้าปีกว่าจะทันเราเพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตแล้วเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้พี่บอกเลยว่าเมืองไทยมีโอกาสเยอะมากตอนนี้เรากำลังพัฒนาในเรื่องของคุณภาพของผลผลิตเพื่อการส่งออกแบบเต็มตัวมากกว่าเราผ่าน stage การดูแลผลการปรับปรุงคุณภาพมาเรียบร้อยแล้วเราเตรียมเพื่อที่จะป้อนในตลาดภูมิภาคนี้แล้วค่ะตอนนี้ enquiry ที่เข้ามาในต่างประเทศอ่ะก็เริ่มมีมาแล้วแต่ว่าปีนี้ผลผลิตที่เราได้ก็ยังไม่เพียงพอในการส่งถ้าสนใจอยากลองชิมและอยากได้แบบคุณภาพดีๆนะคะอันดับหนึ่งพี่อยากให้ปักหมุดเข้ามาเลยออร่าคาเฟ่นะคะหรือมาติดต่อที่อรวรรณฟาร์มคุณจะได้ชิมต้นพันธุ์หรือว่าผลผลิตทุกต้นที่เราโพสต์อยู่ในวิดีโอแน่นอนแล้วก็เป็นที่เดียวที่มีครบทุกสายพันธุ์ในเมืองไทยแต่ว่านัดก่อนนะคะ
ค่ะ
<laughs> เราเป็นชาวสวนที่แบบว่าก็อยู่สวนบ้างไม่อยู่สวนบ้างถ้าเรานัดอะเจอแน่นอนหรือสั่งเข้ามาได้เลยค่ะใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปนะคะสั่งเข้ามาช่วงนี้พฤษภามิถุนากรกฎานะคะเราจะมีผลจำหน่ายอยู่ที่สามเดือนนี้เท่านั้นค่ะฝากไว้นะคะสำหรับชาวสวนหรือผู้ที่สนใจจะปลูกอินทผลัมอรวรรณฟาร์มและทีมงานยินดีต้อนรับนะคะเราสามารถให้คำปรึกษาได้ตั้งแต่เริ่มต้นการจัดการพื้นที่การจัดการระบบน้ำการเลือกต้นพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ของท่านนะคะรวมไปถึงการดูแลต้นพันธุ์ให้เจริญเติบโตจนได้ผลผลิตที่สวยงามแบบนี้นะคะการตลาดไม่รู้จะไปที่ไหนอรวรรณฟาร์มและทีมก็ยินดีให้บริการเช่นกันค่ะทางเรานะคะเป็นผู้นำเข้าต้นพันธุ์จากแลบชั้นนำทั่วโลกโดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ดี พี ดี จากอังกฤษนะคะ UAE รหัสพวกเบญจภาคีของอินทผลัมนะคะรหัสต่างๆนะคะจาก UAE แล้วก็ลานา Iran นะคะไม่ว่าจะเป็นอินทผลัมและอุปกรณ์การดูแลนะคะสามารถติดต่อได้ที่เพจอรวรรณฟาร์มนะคะหรือว่า TikTok อรวรรณฟาร์มนะคะทีมงานของเรายินดีให้บริการและก็ support ทุกท่านค่ะ